มาจ้าพี่น้อง ก้อยเห็ดยูคาแซ่บๆ จ้า ก้อยเห็ดยูคาแซ่บๆ นำกัน เบิ่งดูพี่น้อง ก้อยเห็ดยูคาแซ่บๆ จ้า กินกับหน่อไม้ อายทวนๆ จ้าพี่น้อง หน่อไม้ต้ม ผักเฮาบ่หลายค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย มื้อนี้สาวขอนแก่นสิพามาก้อยเห็ดขมพี่น้อง ก้อยเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง เห็ดยูคาเนาะ เห็ดยูคาพี่น้อง เห็ดยูคา พอดีไอ้คนที่ดูแลแม่เนาะ เพิ่นไปเลี้ยงงัว เพิ่นรับจ้างเลี้ยงงัวนำ เพิ่นก็เลยเก็บมา เพิ่นเก็บมาแล้วมาต้ม ต้มน้ำขมมันออกจ้ะพี่น้อง ต้มน้ำขมมันออก แล้วก็เลยฝากมาให้สาวขอนแก่น สาวขอนแก่นก็เลยว่าจะก้อย ทั้งจะก้อยนำ ทั้งจะแกงใส่หน่อไม้นำล่ะค่ะพี่น้อง มันหลายคักหลายแน่เนาะ เพิ่นต้มมาให้เรียบร้อยแล้ว บ่ขมค่ะพี่น้อง บ่ขม ก้อยเห็ดยูคาพี่น้อง เห็ดยูคามันจะออกขมๆ เนาะ มันจะเกิดช่วงนี่ล่ะพี่น้อง ช่วงมันได้กินปีละเทื่อ การกินเห็ดเนี่ยเนาะพี่น้อง คันเฮาบ่ปลูกเอาคือเห็ดเฟียงเนี่ย อันนี้จะเกิดนำโคกนำป่าเนาะ พอดีเพิ่นไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เพิ่นเก็บ เพิ่นก็เลยเอามาฝาก มื้อนี้สาวขอนแก่นสิก้อยเห็ดผึ้ง โอ้ บ่แม่น ก้อยเห็ดยูคาเนาะ มันจะขมๆ ออกขมๆ เฮาต้มน้ำขมออกแล้ว แล้วเราก็มาปรุงเครื่อง เครื่องปรุงก็มีพริก มะนาว หอม ขาดบ่ได้คือข้าวคั่วนะพี่น้อง ข้าวคั่ว ผงชูรส น้ำปลาร้าตามไปจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนกันนะคะ มาพี่น้อง บัดนี้มาวิธีการนะคะ ต้มแล้วพี่น้อง ต้มความขมมันออกแล้วเนาะ เห็ดยูคาต้มความขมออกแล้ว บ่ก้อยหลายดอก ก้อยพอกิน แล้วก็ตามด้วย พริกค่ะพี่น้อง พริกผง อยากได้เผ็ดหลายก็ใส่หลาย พริกผง ข้าวคั่ว ข้าวคั่วตามลงไป ผงนัว ชูรส น้ำปลาร้าเด้อพี่น้อง ขาดบ่ได้ ปลาแดกอีสานเฮา น้ำปลาแดก สูตรใดก็ได้นะคะ มะนาว อย่าเพิ่งใส่หลายเนาะพี่น้อง ใส่แล้วชิมมันก่อน ถ้ามันบ่ส้มค่อยว่ากันอีกเทื่อ อีกที แล้วก็ตามด้วยพริก หอม โอ้ย ขอวางเด้อพี่น้อง มันคาเขียง มันคาอยู่เขียง คนให้เข้ากันจ้า แล้วก็ชิม ชิมรสตามใจชอบ อยากได้ขมหลาย เอามาแม่น อยากได้เผ็ดหลาย อยากได้ส้ม ก็ว่ากันเด้อพี่น้อง ก้อยเห็ดยูคา ก้อยเห็ดผึ้งคือกันค่ะพี่น้อง ก้อยเห็ดผึ้งคือกัน ก้อยเห็ดยูคาคือกัน ประมาณนี้นะคะ ข้าวคั่ว หอมหัวแดงมีก็เอาใส่ พอดีสาวขอนแก่นมีต้นหอมเลยใส่ต้นหอม ชิมก่อนจ้ะพี่น้อง ชิมดูนะคะ บ่ขม สุดยอดเลย สุดยอดเลยจ้ะ แผ่นใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง เอาไปเสิร์ฟพี่น้อง เอาไปเสิร์ฟ พอดีเป๊ะเลย บ่ต้องได้ชิมยาก โอเคจ้า มาจ้าพี่น้อง ก้อยเห็ดยูคาแซ่บๆ จ้า ก้อยเห็ดยูคาแซ่บๆ นำกัน เบิ่งดูพี่น้อง ก้อยเห็ดยูคาแซ่บๆ จ้า กินกับหน่อไม้ อายทวนๆ จ้าพี่น้อง หน่อไม้ต้ม ผักเฮาบ่หลายค่ะพี่น้อง มื้อนี้ผักเฮาบ่หลาย ก้อยเห็ดยูคาจ้า เฮาจะกินกับพริกก็ได้นะคะพี่น้อง เอาพริกลงเลยจ้า ถ้าจะกินกับพริกเอาพริกลงเลยจ้า เอาใส่ข้างเดียว สุดยอดจ้า มาจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า ก้อยเห็ดขมเช้านี้กับต้มตีนไก่ ต้มเล้งตีนไก่นะคะ คำใดแซ่บคำนั้นพี่น้อง อร่อย อร่อย คำข้าวใหญ่ๆ คุยค่ะพี่น้อง สุดยอด บักพริกนำจ้ะ บักพริกนำ สุดยอด